สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับมื้อนี้สิพามาติดตาม พืชผักที่เราปลูกไว้ เริ่มออกผลผลิตแล้วครับ เดี๋ยวติดตามกันครับว่ามีอย่างแหน่ ครับ ครับ อันแรกเป็น นี่ครับ แตงไทยครับ แตงไทยเป็นบักอื้อนี่ครับ แตงไทย เริ่มออกหน่วยครับ ไปกับ บวบครับ บวบ นี่ครับ นี่เริ่มออกผลผลิตแล้ว นี่เป็นแตงกวากำลังออกดอกครับ แตงกวาครับ นี่จะเป็น <coughs> เมลอนครับ กำลังออกดอกจ่อดอกครับ เมลอนที่เราทดลองปลูกมาครับ <coughs> นี่ครับ กำลังออกดอก เมลอนติดตามเบิ่งว่ามันสิติดหน่วย ดีปานใดครับ มันจะเป็นแตงกวา แตงกวา บวบ <coughs> นี่ครับ ข้างล่าง กำลังเริ่มเครือครับ หลาย กำลัง เริ่ม ออกดอกออกผลครับ <coughs> ประมาณอีก อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็น่าจะได้กินครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นฟักแฟงครับ นี่ เสาวรสครับ นี่ครับ เสาวรสกำลังออกหน่วยครับ <coughs> ไปก็จะเป็น ฟักแฟงครับ นี่ครับ แฟง ฟักแฟงครับ <coughs> จากฟักแฟงก็ตามมาเบิ่ง แตงกวาครับ นี่ ก็เรียกว่าแตงกวาร้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับหน่วยใหญ่ครับ นี่ครับ สูสีกับแขนครับ ถ้าเทียบมาแล้ว นี่ครับ ใกล้เคียงครับใกล้เคียง ถือว่าหน่วยใหญ่อยู่ครับ จากอันนี้ก็ <coughs> เริ่ม ครับ ออกหน่วยน้อยๆ กำลังออกหน่วย แตงกวา นี่ครับแตงกวายักษ์ <coughs> นี่คือแตงกวาลานนะครับ จะมี นี่ครับบักงูเงี้ยว หรือบวบงูครับ ชัด ย้อนแสงจักหน่อยครับ นี่บวบงูครับ งู อันนี้บวบธรรมดาครับ สองหน่วย กำลังจ่อ นี่บวบงูครับ นี่ก็บวบงูอีกลูกหนึ่ง นี่ครับ บวบงูครับ บวบงู นี่ครับ <coughs> บวบงูก็เริ่มเป็นหน่วยหลายแล้วครับ นี่ครับ บวบงูครับ กะปลูกซุอย่างครับ <coughs> อันนี้พริกกำลังเริ่มจ่อหน่วยครับ ขาวเฮา นี่ครับ ปลูกไว้ 10 กว่าต้น <coughs> 10-20 ต้นครับ กำลังออกดอกครับ พริกขาว อันนี้ก็เป็นบวบครับ <coughs> บวบนี่ครับ ออกหน่วยแล้วครับ บวบ <coughs> บวบนี่ครับ เขตข้างๆ ครับ บวบ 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 นี่ครับ บักงูเงี้ยว อันนี้ก็จะเป็นโดมครับ ให้มันขึ้น เป็นโดมนะครับ มีบวบครับนี่ บวบ สองหน่วยครับ ติดกันบวบ <coughs> นี่ครับ ใกล้ๆ บวบงูครับ มีหลายหน่วยครับนี่ สอง สาม สี่ ห้าหน่วย นี่ครับ บวบงู เห็นไหมครับพี่น้อง บวบงูครับ นี่ใหญ่ครับนี่ โตนะครับ เข้ามาติดตามครับ <coughs> โดยรวมครับ จะเป็นโดมปลูกนะครับ ทั้งแตง ทั้งฟัก ทั้งบวบนะครับ อีกนิดนึงครับ กำลังเริ่มทยอยออกครับ พามาเบิ่ง พามาเบิ่ง นี่ครับ นี่เป็นฟัก ฝักใหญ่เฮาครับ มีสองหน่วยครับ นี่หนึ่ง ออกหน่วยครับ นี่ครับ กำลังจ่อหน่วย มะระ เสาวรสครับ <coughs> นี่ครับ กำลัง นี่ครับ กำลังตูมหน่วย โอ้ เสาวรสนี่กำลังหลายครับนี่ เสาวรส นี่ครับ เห็นครับนี่ พี่ครับ โอ้ เป็นหน่วยหลายครับ เสาวรส ออกหน่วยหลายแล้วครับ <coughs> เริ่มออกหน่วยได้ 20 กว่าหน่วยแล้วครับ เสาวรส นี่ก็เป็นลูกของตำลึงครับ โอ้ ตำลึงก็หลาย นี่ครับ เต็ม บ่อึดครับตำลึง บ่ต้องปลูกครับ เกิดเองครับ ปลูกทีเดียวที่เหลือมันก็เกิดเองครับ เอาครับ <coughs> ผมนี่ก็พามาติดตามครับ ครัวบ้านทุ่งครับ วิถีบ้านเฮาครับ ครัวบ้านทุ่ง วิถีบ้านเฮาครับ กับครูบอยครับ <coughs> หรือว่าบอยวิถีบ้านเฮาครับ ครับ ก็เริ่มให้ผลผลิตครับ อันนี้ก็จะเป็นมะระครับนี่ มะระขี้นกเฮาครับนี่ ปลูกไว้มันเลื้อยขึ้นในตาข่ายนี่ครับ พอได้กินอยู่ครับ พอได้กินอยู่ บืด ซ้ำจะกินนี่ เหลือครับ <coughs> นี่ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะให้มันเลื้อยขึ้นทั้งเบิดนี่ครับ โสมที่เฮาเฮ็ด จะเลื้อยขึ้น ตอนนี้ก็บวบ มีบวบ มีชมพู่ ชมพู่ก็มีครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นมะละกอกิ่งตอนครับนี่ หน่วยครับ มะละกอกิ่งตอน นี่ครับ ตอนมา นาว นาวก็ออกหน่วยเป็นปีเลยครับนี่ มะนาว อันนี้กำลังรุ่นใหม่ ท้ายรุ่นเรื่อยครับ ท้ายรุ่น <coughs> ออกดอก นี่ครับ กำลังตุ่มดอกตุ่มหยัง มีทั้งออกดอกใหม่ เก่าก็มีครับ โอ้ ครับ พอได้กินอยู่ครับ พอได้กินอยู่ อันนี้ก็เป็นฝรั่งครับ ฝรั่ง นี่ครับ เอาไว้ ฝรั่งครับ เอาไว้ ถือว่าหน่วยใหญ่อยู่ครับ ฝรั่งต้นนี้ เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดแนวนะครับ ฝรั่งเศส เบิ่ง มะเขือครับ ฮั้วนี่เขาจะปลูกแนวกินทุกอย่างครับ แค ผักติ้ว ผักหุ่ง นี่ครับ ผักกระเสก สุดนี่ครับ สองข้างทางเข้าบ้านครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนี่ที่ต้นมันหมูๆ อยู่เลยนะครับ เป็นหน่วยครับนี่ นี่ครับ หน่วยนี่ เห็นบ่พี่น้อง เป็นมะเขือพันธุ์กบครับ คางกบ ได้พันธุ์ก็สนใจติดต่อได้ครับนี่ นี่ครับ หน่วยใหญ่ครับ สองสามหน่วยอิ่มเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นกำลังออกดอก